สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้มานำเสนอ นะครับรถ บิ๊กซีดานอีกหนึ่งคันจากหนึ่งค่าย ฮอนด้า นะครับ คือ Honda Accord นะครับ มากับโฉม Hybrid นะครับ วันนี้ลูกค้ามาติดตั้งเป็นพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ สีที่ลูกค้าเลือกก็คือจะเป็นสีดำเดินด้ายแดง นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ จะมีแผ่นปิดท้ายด้านหลังเนี่ยให้เต็มๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็ ในส่วนของแถว 2 ฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับ จะตัดเย็บเป็นผืนใหญ่ผืนเดียวเต็มๆคานกลมคานกลางนี่คือเย็บเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ ในส่วนของบางรองน่อง นะครับ สวยๆใหญ่ๆบางสุดๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่างน้อยก็คือนี่เลยนะฮะสัญลักษณ์ QJ ที่หัวหมุดนี่สังเกตกันง่ายๆ ถ้าอยากดูว่าของแท้หรือเปล่า นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ในส่วนของชิ้นนี้นะครับ ก็จะสอดเข้าไปใต้ เบาะคนนั่ง นะฮะด้านหน้าอย่างนี้เลย นะครับ ในส่วนของด้านข้างก็คือขึ้นขอบขึ้นข้างอย่างนี้เลยนะ สุดๆอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาในส่วนของคนนั่งข้าง นี่นะครับ ตัดเย็บเป็นผืนเดียวใหญ่ๆ สอดลึกสุดซอย นะครับ หนาๆนุ่มๆเลย นะ สีนี้ก็สียอดนิยมนะครับ ดูสปอร์ต แน่นอนนะฮะโอเค เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งครับ โอเคครับ เราข้ามกันมาดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าพรม QJ นี่นะครับทำจากหนัง PU ตัดทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิล ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับ สินค้ามีรองรับกับรถทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ทุกสไตล์ทุกค่าย นะครับ ในส่วนของฝั่งคนขับจะมีแผ่นรีดร้อนสังเกตง่ายๆ จะเป็นสัญลักษณ์ของ QJ ตัวนูนนะครับ ปั๊มตรงนูนขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นรีดร้อนไม่ใช่ติดกาวแบบทั่วไป นะครับ สวยๆอย่างนี้ถ้าสนใจยังไง ติดต่อเข้ามาหาเราได้รายละเอียดเราทิ้งไว้ให้ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะสำหรับ ผู้ที่มาชมใหม่ ติดตามเพจเรานะครับ ขอกำลังใจเรานิดนึง ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ถูกใจนะครับ โอเคไว้เดี๋ยวข้างหน้ามาพบกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีกนะครับ ยังไงครั้งนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ